เบอร์1 2 3เดี๋ยวแป๊บนึง2 4 6 8 10
เลือกได้ยัง เลือกได้ยัง
อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนวันนี้นะครับมีหลายคนบอกกับพี่ต้นเสมอว่าพี่ต้นเมื่อไหร่จะทำที่สุดแห่งปีกับของเล่นที่อยู่ในตู้วันนี้ครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน เราลื้อมาทั้งตู้ครับแต่ก็ยังไม่หมดนะครับเราจะทำรายการที่เราเรียกว่าที่สุดแห่งปี 2018 ของเล่นที่เดอะต้นฮีโร่ชอบที่สุดต้องบอกน้องๆท่านผู้ชมนี้ก่อนว่าของเล่นที่พี่ต้นเลือกมาเนี่ยบางอันมันขายในปีอื่นแต่พี่ต้นซื้อปี 2018 และชอบมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่สุดแห่งปีของพี่ต้นมีอะไรบ้างไม่ใช่แค่ figure มันยังมีของอะไรอีกมากมายเดี๋ยวเรามาตามกันเลยว่าที่สุดแห่งปี 10 อันดับมีอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเย่มานะครับ ที่สุดแห่งปีตัวที่ 9 นะครับหรือจริงๆเราจะไม่เรียกเป็นตัวก็ได้น้องๆมันคือถังนี่ครับผม
อันดับเก้า
ที่สุดแห่งไม่ใช่อันดับ 9 ดิที่สุดแห่งปีอันดับที่ 10 อันดับสุดท้ายครับน้องๆขอโทษทีพี่ต้นพูดผิดถังป๊อปคอร์นเดดพูลจากงาน
อ๋อ
Major Cineplex ดูนะครับน้องๆดูดีๆนะ ว้าที่ชอบเป็นอันดับที่ 10 เพราะว่า เชิญกินฉันสินี่ครับอันดับที่สุดแค่ที่สุดแห่งปีของพี่ต้นดันเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับต่อมาเรามาดูที่สุดแห่งปีกันนะครับผมนี่พี่ต้นได้คัดสรรและเลือกมาบ้างแล้วนะครับเรามาดูอันดับที่ 9 กันเลยได้แก่ทึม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  Thor จาก Infinity War Thor นะครับผมตัวนี้ต้องบอกน้องท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสวยมากแต่ที่เลือกไปอันดับ 9 เพราะว่ามันจะเอามา reproduction ใน Infinity War ภาค 4 แต่สวยนะครับนี่เห็นไหม นี่ใครที่อยากดูคลิปที่พี่ต้นรีวิวนะพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ที่ใต้ชื่อที่เราเรียกว่า description นะของทั้งหมดที่พี่ต้นรีวิวไปนะครับนี่คืออันดับที่ 9 ว้าวว้าวว้าว
ทายกันว่าอันต่อไปจะเป็นอะไร
ไม่ได้อยู่บนชั้นนี้นะครับเพราะพี่ต้นเลือกไว้แล้วนะครับต่อไปอันดับที่ 8 ตึงตึงตึงถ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 ึง The Thing นี่ถามว่าทำไมพี่ต้นเลือก The Thing นะครับน้องๆต้องไปดูคลิปของ Fantastic Four นะครับที่เป็นเวอร์ชัน The Thing เพราะว่าพี่ต้นบอกอย่างละเอียดเลยว่า texture มันดีมากๆเห็นไหมนี่นะครับนี่คืออันดับ 8 นะครับและดูหน้าครับ เห็นไหม อันดับที่ 8 ของพี่ต้นนั่นเอง นี่เบนกิมนะครับหรือเดอะติงนะครับผม ต่อไปอันดับที่ 7 one two three four เรามาเลือกอันดับที่ 7 เรามาเลือกอันดับที่ 7 กันดีกว่า อันดับที่ 7 ได้แก่ทำทะดำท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 ำเปิดไปฟรึง ธานอสกับ SH Figuarts นี่นะครับ เป็นธานอสในเวอร์ชัน SH Figuarts นะครับผมจากค่ายของบันไดหรือลุงบันนั่นเองนะครับจริงๆเขาให้รายละเอียดมาดีนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยที่พี่ต้นชอบเป็นเบอร์ที่ 7 เพราะว่าพี่ต้น fail อย่างหนึ่งคือ น้องดูดีนะ นี่คือมือแบบนี้ แต่มันให้มือดีดมาข้างนี้ ซึ่งมันไม่มีในหนัง มันอยู่ใน Blu-ray ถ้าน้องเห็นในแผ่น Blu-ray จะมีท่าดีดมือขวา แต่ในหนังมันดีดมือซ้าย เอาไปเป็นเบอร์ 7 ครับ ต่อไปเบอร์ที่ 6 แล้วนะครับน้องๆ เราเหมือนจัดอันดับเพลงเลยอะนะครับ เบอร์ที่ 6 น้องๆทุกคนเคยเห็นแล้วแน่ๆ และต้องชอบไปกับพี่ต้นแน่นอน เพราะว่าพี่ต้นส่งชิ้นงานอันนี้ไปให้คุณเบนวรานะครับ หรือเบน Custom Design เนาะใน Facebook แฟนเพจซึ่งสวยมากๆ ใครรู้มั่ง ใครเดาถูกมั่ง ใครเดาถูกมั่ง มันคือทึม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 ติด1ใน 6 ครับพี่น้องกับ Iron Man ของคุณเบนวราที่ทำสีนะครับผม แล้วก็ทำ custom ตัวปืนมาตอนนี้มีฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรากำลังเตรียมตัวจะย้ายบ้านแล้วก็มีปีกนะครับผมนี่นะครับว้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อได้นะครับ พี่แชร์ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม นี่คือเบอร์ที่ 6 Iron Man Mark 50 กับ Infinity War เย้ต้องวางเบาๆครับ มันชอบหล่นนะครับ ว้าว เข้าสู่top 5 แล้วครับพี่น้องและท่านผู้ชมทุกคน ใครเดาถูกมั่งระหว่างดูtop 5 อันนี้ ใครเดาถูกมั่งลองพิมพ์ตองคอมเมนต์บอกหน่อยว่า 5 4 3 2 1 มีอันดับอะไรบ้าง มาคุยกันเลยครับ อันดับที่ 5 ได้แก่ ถึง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  บาฟมอนสเตอร์เวนอมครับผม ถามว่าพี่ต้นชอบตรงไหนชอบตรงปากครับ และพี่ต้นชอบเสพคลิปของต่างประเทศมากคือคุณพี่ท่านหนึ่งที่เขาทำงาน custom เนี่ยเขาบาฟตัวนี้มาทำเป็น Riot แล้วเอามาทำเป็นบาฟเวนอมที่เป็นสีเหมือนกับหนังที่ทอมฮาร์ดี้เล่นทำให้พี่ต้นรักตัวนี้มาก เดี๋ยวพี่ต้นทำท่าให้ดู เหมือนไหมครับน้องๆนะครับนี่ถ้าแลบลิ้นด้วยนะครับเป็นบาฟเวนอมเป็นอันดับที่ 5 นะครับ ตอนนี้พูดกันตรงๆเลยนะ หายากมากนะครับว้า นะครับต่อไป top 4แล้วครับน้องๆท่านผู้ชมทุกๆคนโหย นะครับ top 4นะครับเรามาดูกันว่า top 4นี้คืออะไรตัวที่4ใครเคยดูหนังที่เขาได้ฉายาว่านักฆ่าปากปีจอมั่ง ลุ้นแล้วสินักฆ่าปากปีจอจะมีใครนอกจากเบรดไม่ใช่พี่ต้นนอกจากทอไม่ใช่พี่ต้นนอกจากกัปตันไม่ใช่พี่ต้น มันคือเดดพูลน้อง
พอแล้ว
ตัวนี้จริงๆนะเป็น top 4ของพี่เลยจริงๆพี่อยากให้เป็น top 1มากเพราะว่าพี่ต้นได้หัวจากพี่นิกรัชเดชมาและมันเข้ากันกับตัวนี้ดีมากนะครับแล้วฟินมากกับการเล่นกับตัวนี้และตอนนี้พี่ต้นได้ตัวนี้มาเพิ่มน้องๆโคตรฟินเข้าไปใหญ่เลยไปไหนแล้วนี่ นะครับอ๋อหยิบไม่ได้หรือมาเยอะนี่พี่ต้นเอามาเล่นกับคิดภูแล้วน้องคิดดูดิ ตอนนี้มันจะมีหมาด็อกพูมาอีกแล้วมีกระลอกอีก มันอยู่ top 4ของพี่อ่ะนักฆ่าปากปีจอนะครับคือสวยมากใครสนใจลองติดต่อพี่นิกรัชเดชได้นะหัวสวยมากนะครับผมตัวนี้นะต้องระวังนิดนึงนะคนจีนตอนนี้ทำแล้วแล้วก็ก๊อปมาอย่างเหมือนแถมใส่กล่องด้วย oh my god นะครับผมนี่คือ top 4นักฆ่าปากปีจอ ไปแล้วครับ <laughs> อุ้ยติด top 3ด้วยอ่ะ นะติด top 3ด้วย น้องๆรู้ไหม top 3ของพี่นะ เป็นสิ่งที่พี่ชอบมากและพี่เคยบอกทุกๆคนเสมอว่าพี่นิสัยเหมือนตัวละครตัวนี้เมื่อสมัย10 ปีที่แล้วดูดีๆนะดูท่านะ1 2 3
กรุ๊ปเหรอ
อะไรนะ
I am Groot เหรอ
ไม่ใช่เอาใหม่นะ
กามอรา
อะไรนะ
กามอรา
กามอล่ามันผู้หญิงอ้วนไม่ต้องแล้วอันดับที่3ของพี่คือ
ด็อกเตอร์สเตรน ผิด
The Hulk ครับผมนี่ดูท่าดูท่าเล่นกล้ามเดี๋ยวนะดูนะเล่นกล้ามเล่นกล้ามเดี๋ยวตั้งนี้ก่อนพร้อมนะครับน้องๆ <laughs> นะครับที่พี่ชอบตัวนี้คือเอางี้เลยเป็น SH Figuarts ตัวเดียวที่พี่ต้นยอมลงทุนซื้อนะครับเพราะว่าพี่ต้นไม่เคยซื้อ The Hulk เลยนะ The Hulk ในเวอร์ชันแรกที่เป็น Avenger Age of Ultron คือสีเพี้ยนมากตัวนี้สวยสุด เห็นไหมนี่คือที่สุดอันดับที่3เย้จบแล้วครับน้องๆเย้3อันดับ7อันดับนะครับผม แล้วพี่เบ๋
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
8 9 10เมื่อกี้1 2ไปไหนนะครับ นี่เจอแล้วครับน้องๆรอสักครู่นึงนะครับเอื้อมไปหยิบก่อน ที่สุดแห่งปีทึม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  ทึมทึมถามว่าทำไมนี้เป็นที่สุดแห่งปีใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างครับ อย่างนี้ครับน้องๆ ที่สุดแห่งปีจริงๆ ตัวนี้มันออกเมื่อปี 2016 เขาคือ Barb Wajder นะครับ เป็นอีแร้งที่นำแสดงโดยไมเคิลคีตันคนที่เล่นเป็นแบทแมน แต่ความฟินของพี่คือตัวนี้ยังไม่มีการ reproduction และประเด็นคือที่แพงที่สุด น้องรู้ไหมบาร์บมันคือตัวไหน ไม่ใช่ตัวนี้นะ บาร์บมันคือปีก มันคือปีกทั้งหมด 7 ส่วนนะครับ เฉพาะปีกนะ ราคา 3,200 บาท แต่ทั้งตัวบอกเลยว่าที่สหรัฐอเมริกาที่พี่ต้นให้เพื่อนไปดูที่ร้าน Forbidden Planet ให้ไปดูที่ร้านMidtown Comic ราคาอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ แต่ประเทศไทยไม่ได้ขายอย่างนั้นนะครับ น้องลองหากันได้นะ แต่ตอนนี้หายากมาก นี่คือเบอร์ 2 นะครับไมเคิลคีตันกับบับวอเจอร์ นะครับ หรืออีแรงนั่นเอง สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดแล้วมันจะล้มตลอดเวลาเลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยวพี่กางก่อนมันจะล้มตลอดเวลาเลยนะครับ โอเค ใครที่เคยเห็นพี่ต้นบ้าคลั่งธานอสมาแล้ว น้องลองทายซิว่าพี่ต้นชอบธานอสไปแล้วใช่ไหมไออันดับที่พี่ต้นบอก แต่ สิ่งที่พี่ต้นชอบ เฮ้ยมันหายไปไหน ถุงมือมันหายไปไหน ถุงมือมันหายไปไหนน้องๆโว้ มันอยู่นี่ครับผม ว้าวนี่คือธานอส Infinity Gauntlet เบอร์1เฮ้ย เฮ้ย
เราถ่านออกหรือเปล่า
เออ เอาถ่านออกโธ่ ตกใจ ไม่รู้มันพังเอาถ่านออกน้องๆเออเอาถ่านออกนะครับ ตกใจ โอ้ยตั้ง 5,000 นะครับ นี่คือเบอร์1ครับผม Infinity Gauntlet นะครับผม กับ Thanos Infinity War น้อง ดูท่านี้ดีๆนะ พี่ต้นจะให้พี่เบหายไปจากโลก พร้อมนะครับ เย้
ยังอยู่
แต่พี่ต้นทำแบบนี้ไม่ได้เพราะพี่ต้น รักพี่เบ ว้าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคน หากชอบคลิปนี้รักคลิปนี้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ และเข้ามาดูของเล่นที่พี่ต้นได้ทำการรีวิวไปนะครับ สุดท้ายนี้เลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนเดี๋ยวพี่ต้นเอานี้ออกก่อน อย่าลืมนะ เรายังมีคลิปความ fail แห่งปีอีกนะ น้องๆคนใดชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์บอกเลยให้พี่ต้นรื้อตู้ตรงไหนบอกได้เลย
หรือไม่ก็ทาย
ทายมาเลยว่าความ fail แห่งปีในคลิปหน้าที่พี่ต้นจะถ่าย
เออ
มันคืออะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้เราต้นฮีโร่ชาแนลกับเบอร์1 Infinity Gauntlet และเป็นของชิ้นแรกที่พี่เบ๋อนุญาต จนก่อกำเนิดตู้อันนี้ออกมานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เรามาพบกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้เดอะต้นฮีโร่ชาแนลรักทุกคนเสมอ 10 อันดับที่สุดแห่งปีของเดอะต้นฮีโร่ในปี 2018 บ๊ายบาย